ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ แล้วก็มีการไต่สวนมูลฟ้อง นัดหน้าก็นัดถามค้านค่ะ พี่ก็มีข้อเท็จจริงที่จะต้อง declare สามารถ declare ได้ในส่วนไหนที่เรา จริง ๆ ต้องบอกว่าเคสเนี้ยพี่พูดตรงๆก็แมนๆอะไรทำเราก็บอกว่าทำ อะไรที่เราไม่ได้ทำเราก็สู้เต็มที่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ทำมีบางส่วนที่เป็นจริง และบางส่วนที่ไม่ได้เป็นจริง ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ใช่ ดังนั้นนี่คือเป็นเหตุผลที่มาเป็นทนายความช่วยเขา ก็จะมาช่วยในส่วนที่อันไหนที่เขาไม่ได้ทำไม่ได้เป็นจริง ก็ต้อง force ให้เขา ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกมันมีอยู่แค่นั้นเอง มันมีอยู่แค่นั้น ผิดถูกเราก็ตามที่ศาลอะไรที่ลูกความเราทำแล้วมันเป็นความผิดก็เขาก็ต้องรับไปอะไรที่เขาไม่ได้ทำความผิดเขาก็ต้องได้รับความเป็นธรรมเท่านั้นเอง ก็ฟ้องเป็นคดีแพ่งค่ะ เรียกค่าเสียหาย
10 ล้าน
ค่ะ
นอกจากพี่มดดำแล้วมีดาราท่านอื่นอีกไหมคะ
ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีนะคะ
คุณทนายขาขออัปเดตเรื่องคดีเนี่ยค่ะ ที่มาเป็น คุณมาเป็นทนายให้อาจารย์อุ๋ยตกลงวันนี้ผลของการไกล่เกลี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ผลการไกล่เกลี่ยก็ไม่ได้สำเร็จค่ะ ก็กระบวนการก็เดินหน้าต่อ ก็ไต่สวนมูลฟ้อง วันนี้ทางโจทก์เขาน่าจะให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไต่สวนมูลฟ้องไม่ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ แล้วก็มีการไต่สวนมูลฟ้อง นัดหน้าก็นัดถามค้านค่ะ
คือเหตุผลที่วันนี้อาจารย์อุ๋ยไม่มาเพราะอะไรอะคะ
อันนี้ขอละไว้แล้วกันรับเอาเป็นว่าอาจจะเป็นเหตุผลของตัวพี่เองในทางคดีก็อันนั้นอย่า ไปลงรายละเอียดเลยแล้วกัน
คือการที่อาจารย์อุ๋ยไม่มานี่มันสามารถบอก
ค่ะ
การตัดสินใจหรือบอกเหตุผลได้ชัดขนาดไหนอะคะว่าอาจารย์ต้องการอะไรกับการสู้คดีในครั้งนี้
จะเรียกว่าต้องการอะไรมัน จะบอกว่าคนที่ถูกฟ้องเป็นจำเลย ถ้าจะมาถามว่าต้องการอะไรอ่ะมันพูดไม่ได้หรอกนึกออกปะคะคนที่เป็นจำเลยอ่ะเขาไม่ได้มีอะไรที่ต้องการหรอกเขาสุดท้ายแล้วเขาไม่อยากเป็นคดีหรอกถ้าพูดถึงความต้องการอ่ะถูกปะ แต่ทีนี้ในเมื่อมันเป็นคดีมาแล้ว ก็ต้องมาพิจารณาดูว่า มัน ต้องบอกว่าเราก็ต่อสู้คดีไปเท่านั้นเอง ก็ในเมื่อมันฟ้องมาแล้วค่ะ
คือคุณทนายดูแล้วมันสถานการณ์ทางของลูกความเราเป็นยังไงบ้างคะมันมีอะไรน่ากังวลหรือว่ามันมีอะไรน่าหนักใจไหม
ค่ะ ถามว่าหนักใจไหม หนักใจเกี่ยวกับเรื่องประเด็นข่าวมากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าประเด็นอันนี้มันจะเป็นข่าวใหญ่โต เพราะว่าต้องบอกว่าที่เป็นข่าวเนี่ย อันนี้ พูดจากที่เราได้เห็นข้อเท็จจริง มันไม่ได้เป็นข่าวจากตัวอาจารย์อุ๋ย มันเป็นข่าวจากบุคคลอื่น บุคคลภายนอกที่ทำให้เป็นข่าวอาจจะเป็นบุคคลที่3หรืออะไรเงี้ยที่ทำให้มันเกิดเป็นข่าวขึ้น แต่ว่า ที่ตอนนี้ที่เราถูกฟอสเราอาจจะถูกฟอส บางทีการที่ให้ข้อมูลต่อสังคมมันอาจจะถูก บิดเบือนไปนิดนึงว่าคนไม่เข้าใจไม่รู้รายละเอียดเชิงลึก อาจจะคิดว่าคนที่มาทำให้มันกระพือ ที่มันเป็นข่าวใหญ่โตอะไรตอนนี้มันเกิดจากอาจารย์อุ๋ย แต่จริงๆแล้วเท่าที่พี่ดูข้อเท็จจริงดูสำนวนแล้วอ่ะ มันไม่ได้เกิดจากอาจารย์อุ๋ยเสียทีเดียวทั้งหมดที่พูดอย่างนี้ไม่ได้บอกว่า เราจะมาบอกว่าจำเลยกระทำแล้วมาบอกไม่ได้กระทำมันไม่ใช่แต่ว่าต้องอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้ว่าที่นี่คือเหตุผลที่จำเลยควรที่จะต้องมีทนายความด้วยเหมือนกันเพราะว่าบางทีเขาทำ1 ถึง 5แต่ว่าถูกฟอสว่าเขาทำ1 ถึง 10ดังนั้นทนายมีหน้าที่ในการบอกว่าเขาทำแค่1 ถึง 5เองนะ6 ถึง 10ไม่เกี่ยวข้องกับเขาแต่ว่าณตอนเนี้ยมันถูกฟอสในลักษณะที่ว่าอันนี้ไม่ได้กล่าวหาว่ามันฟอสจากใครอะไรไงนะแต่มันถูกกล่าวหาไปถึงว่าทำ1 ถึง 10 1 ถึง 20ไปแล้วทั้งที่จริงๆ1 ถึง 5เราทำแค่1 ถึง 5แล้วเราก็ยังไม่แน่ใจว่า1 ถึง 5มันเป็นการกระทำความผิดจริงหรือเปล่าก็ให้ศาลคนตัดสิน
ก็คือตอนนี้คุณทนายมองว่าความรุนแรงมันขยายกว้างไปจากความเป็นจริงอย่างนี้เหรอคะ
คิดว่าอย่างนั้นค่ะนี่พี่นิด้ามองว่าแบบนั้น
คุณทนายคะ เหตุผลที่เรา
ค่ะ
มาดูคดีให้อาจารย์อุ๋ยเพราะว่าเรามองเห็นตรงไหนว่าเราแบบโอเคเราต้องมารักษาสิทธิ์ให้ลูกความคนนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ก็มองเห็นตามที่เมื่อกี้ที่แจ้งไปอะว่าคือ สิ่งที่เขาทำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะแค่1 ถึง 5แต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ถูกโปรยมามันเป็น1 ถึง 10 ถึง 20 ถึงอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยเราไม่ได้มาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ1 ถึง 5เลย เขาก็ยังทำอยู่แต่ว่าเขาต้องได้สมมุติถ้ามัน worst case มันจะต้องผิดจริงเขาจะต้องผิดแค่1 ถึง 5ไม่ใช่ผิดถึง1 ถึง 20ประมาณนี้
อันนี้เป็นแสดงว่าก็มีส่วนที่ทางอาจารย์อุ๋ยเองเขาก็ยอมรับใช่ไหมในส่วนที่แบบไปแอบอ้างหรือไปอะไรที่มันเป็นการก้าวพาดพิงถึง
จะมี
คู่กรณี
จริงๆจะใช้คำว่าแอบอ้างเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ยังไงแต่ในส่วนของพี่ก็มีข้อเท็จจริงที่จะต้อง declare สามารถ declare ได้ในส่วนไหนที่เรา จริงๆต้องบอกว่าเคสเนี่ยพี่พูดตรงๆก็แมนๆอะไรทำเราก็บอกว่าทำ อะไรที่เราไม่ได้ทำเราก็สู้เต็มที่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ทำแล้วมันไม่ได้สื่อความหมายไปตามที่เราถูก บังคับอยู่ณตอนนี้
ในเคสคุณนุ่นคุณต๊อดคือทำในเรื่องของตัวคลิปตัวอะไรที่ออกมา
อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียด
อ่า
มีบางส่วนที่เป็นจริงและบางส่วนที่ไม่ได้เป็นจริง ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ใช่ ดังนั้นนี่คือเป็นเหตุผลที่มาเป็นทนายความช่วยเขา ก็จะมาช่วยในส่วนที่อันไหนที่เขาไม่ได้ทำไม่ได้เป็นจริง ก็ต้องฟอร์สให้เขา
แสดงว่าเราไม่ได้มาสู้ให้เขาเพราะว่าฟอกจากดำเป็นขาวไม่ใช่
ไม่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  fact มัน เป็นแบบไหนมันก็ต้องเป็นแบบนั้นน่ะ นึกออกปะเราไม่ใช่เทวดาที่เราจะมาบอกว่า1 ถึง 5มันเกิดขึ้น แต่ว่าเราจะมาบิดเบี้ยวบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น นึกออกปะแต่1 ถึง 5เนี่ย เราต้องมาหาข้อยุติที่ให้เข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากอาจารย์อุ๋ย มันเกิด1ถึง5เท่านี้นะ สิ่งที่เราจะมาช่วย แล้ว1ถึง5มันเป็นความผิดตามกฎหมายหรือไม่ข้อใดอย่างไร อันเนี้ย เป็นภาระของศาล <laughs> ประมาณนี้
ขออนุญาตถาม
ค่ะ
ได้ดูในส่วนของที่พี่มดดำฟ้องอาจารย์อุ๋ยด้วยไหมครับ
ดูทั้งหมดทุกคดีค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือพี่มดดำก็ยื่น
ได้มีคำฟ้องที่ยื่นมาค่ะ
ในขั้นตอนของศาลถ้าเป็นของคดีมดดำถึงไหนแล้วคะ
ก็ process เดียวกัน process เดียวกันค่ะ
เขาจะไป
ก็อยู่ยังในนัดไต่สวนมูลฟ้องยังไม่เคยเจอกันเลย ยังไม่เคยเจอนับตั้งแต่ที่ได้รับหมายศาลมาคดีของคุณมดดำอันนั้นก็คือ ยังไม่ถึงกำหนดนัดศาลสักนัดเลย แต่ก็ coming soon แหละ ค่ะ
คุณทนายมีหนักใจอะไรเป็นพิเศษไหมเอาทั้งสองคดีเลยทั้งของคุณนุ่นคุณต๊อดแล้วก็ของมดดำ
ไม่หนักใจเพราะว่าเราก็ทำงานไปตามปกติอะไรแบบนี้ห่วงว่า อะไรมันจะเกินเลยไปกว่าสิ่งที่เขาได้กระทำมากกว่าห่วงลูกความมากกว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าสิ่งที่จำเลยทุกคนนะคะบางทีหลายๆคดีที่เขากระทำความผิด แค่นี้แต่ว่าถูกกล่าวหาเป็นความผิดเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความเครียดความอะไรยังไงก็ห่วงลูกความมากกว่าค่ะ
แสดงว่าตอนนี้อาจารย์อุ๋ยก็คือเครียดอยู่ใช่ไหมคะ
โอเคขึ้นเยอะแล้วค่ะ โอเคขึ้นเยอะแล้วก็ได้มีการคุยอธิบายถึงอะไรเขารับนะเขารับสภาพนะคะว่าอะไรที่มันเป็นจริงเขาจะไม่ได้เครียดแต่สิ่งที่เขาเครียดคือเครียดในกระแสที่ พอมันไม่ได้เป็นความจริงอ่ะแล้วการที่เหมือนตอนเนี้ยพอประเด็นกระแส มันร้อนแล้วคนหนึ่งมีเครดิตที่พูดแล้วคนฟังกับอีกคนที่มันมีเครดิตมันจะน้อย การที่ออกมาแก้ตัวมันก็มีแต่คำว่าแถกับแถอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้
อาจารย์อุ๋ยมีฝากข้อความอะไรมาถึงทางคุณนุ่นคุณต๊อด
ดังนั้น ค่ะ อ๋อไม่มีเขาเคยขอโทษขอโพยกันไปละแต่ว่าการขอโทษขอโพยนี่อย่าไปตีความว่าคือการยอมรับว่ากระทำความผิดนะบางทีการที่ทำอะไรไม่เหมาะไม่ควรไม่เหมาะสมไปเราก็สามารถขอโทษกันได้ แม้แต่จะทำอะไรที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราก็สามารถขอโทษขอโพยกันได้ ก็อย่าไม่ใช่ว่าไปตีความเกินเลยว่าอ๋อการขอโทษคือการรับสารภาพและว่ากระทำความผิด เพราะว่าการขอโทษอาจจะก็อย่างที่บอกว่าอาจจะขอโทษที่ทำ1 2 3แต่ไม่ได้อย่าไปตีความว่าขอโทษที่ทำ1 ถึง 20อะไรอย่างนั้น
แสดงว่าไอ้นี้อาจจะไม่ได้จบในชั้นการพูดคุยกันเองใช่ไหมพี่ด้า
คุณทนาย ไกล่เกลี่ยมันเลย
ไม่รู้ตอบไม่
จะต้องไปให้
ไกล่
ได้
สุดเลยใช่ไหมใช่
เกลี่ยไปแล้วหรือเปล่าคะ
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมด ด้วยสถานการณ์ด้วย timing ด้วยอะไรยังไงมันเป็นไปได้ทั้งหมด ที่คำตอบมันจะเปลี่ยนไปไหมแต่ถ้าวันนี้ คำตอบมันก็คือว่าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ เท่านั้นเอง แต่ว่าวันข้างหน้าเราตอบไม่ได้ค่ะ
ทางอาจารย์อุ๋ยเขามีธงในใจไหมคะว่าจุดที่เขาแบบโอเคพอใจเขาคือจุดนี้นะ
ว่าอยากให้จบยังไงใช่ คือตรงไหน
อันนี้ขอละไว้ขอละไว้บางทีบางอย่างไม่อยากลงไปแตะใน detail มากค่ะ
อย่างของมดดำนี่เขาฟ้องสรุปแล้วคือฟ้องคดีอะไรบ้างอะคะ
ก็ฟ้องเป็นคดีแพ่งค่ะ เรียกค่าเสียหาย
ล้าน
ค่ะ
ที่เขาออกมา
ค่ะ
อ่ะ
นอกจากพี่มดดำแล้วมีดาราท่านอื่นอีกไหมคะ
ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีนะคะ
คุณมดดำคุณนุ่นคุณตอง
ใช่ใช่ค่ะที่ใช่ที่ดูอยู่ก็คือมีเท่านี้
แนวทางหลังจากนี้ค่ะของคดีเอาของคุณนุ่นคุณต๊อดก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณทนายมีแผนว่ายังไงบ้างของเรา
นัดหน้า
ไม่มีก็ตามรูปคดีไป
ก็จะตามกฎหมายไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกมันมีอยู่แค่นั้นเอง มันมีอยู่แค่นั้น ผิดถูกเราก็ตามที่ศาลอะไรที่ลูกความเราทำแล้วมันเป็นความผิดก็เขาก็ต้องรับไปอะไรที่เขาไม่ได้ทำความผิดเขาก็ต้องได้รับความเป็นธรรมเท่านั้นเอง
ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวไทยทุกคนนะคะ ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาต้อนรับปีใหม่ เรื่องไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่าแล้วก็ลืมมันไปค่ะ
ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะปีใหม่
โอ้โห หนึ่งข้อเท่านั้น ขอให้แข็งแรงค่ะ แข็งแรงทุกอย่างและแข็งแรงทางใจด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ